ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องป้องไปเข้าสู่ช่อง ESAN BANPA STORY ครับมื้อนี้นำพาพี่น้อง ขึ้นเลาะโคกเลาะภูหาอยู่หากินอีกครั้งหนึงครับผม กับการหาไต่เห็ดนะครับ จุดนี้เห็ดนาแลดอกงามนะครับดอกบาน ช่วงนี้เห็ดหายากแล้วนะครับเห็ดเริ่มไหวแล้วนะครับก่อนหน้านี้มากก็ได้เห็ดอยู่แต่ว่าดอกบ่งามครับนี่ ดอกบ่ค่อยงามปานใดนะครับดอกเท่าๆมันบานนะครับแต่ว่าก็พอได้อยู่นะครับพอได้เริ่มอยู่ ถือว่ามาหาเล่มเห็ดนะครับมื้อนี้เดี๋ยวมาลุ้นมาชมกันครับว่าจะได้หน่อยหลายปานใดครับผม ออกหาอยู่หากินแต่เด็กคือเก่านะครับมื้อนี้ มาแต่เช้ามืดนะครับโอ้เห็ดกอนะครับ ดอกบานนะครับเป็นเสื้อเห็ดครับ เห็ดแต่แลนะครับแต่ว่านี่เอา แล้วนะครับในดอกเดียว ในดอกน้อยนะครับ ดอกนี้จะเป็นเสื้อครับผม เตรียมกันครับ ดอกนี้งามอยู่นะครับ ก็ เตรียมกันครับผม เห็ดหายากแล้วนะครับเลี่ยมออกครับผม ดอกนึงครับ ดอกบานนะครับแต่ว่ายัง สามารถที่จะล้างได้อยู่นะครับ เลยเติมกันครับผม จุดนี้นะครับ เห็ดนาแลนะครับดอกบานสองดอก ถือว่าได้อยู่นะครับ ช่วงนี้ฝนเศร้าแล้วนะครับบ่มีฝนแล้วฝนหยุด ได้มือนึงแล้วนะครับ เห็ดก็ถึงจะเป็นดอกบานแต่ว่าก็ ถึงแดดมันก็แข็ง โตอยู่นะครับ แล้วก็บ่เน่าง่ายครับผม ครับ เห็ดนาแลนะครับ แลนาอ่อน ดอกงามอยู่นะครับคันได้ดอกสีนี้โอ้สุดยอดนะครับ ดอกบานนะครับ ได้บ่เนี่ย นี่บ่น่าจะได้แล้วนะครับเอาเป็นเสื้อเห็ดต่อไปครับผม นี่บ่ เบิดแล้วครับผม ดอกหนึ่งครับ ดอกมันบานนะครับดอกเถา แต่ว่าก็ บ่ถึงกับว่าเถาแล้วเอาบ่ได้นะครับ ก็ได้อยู่นะครับผม หนึ่งดอกละ ดูว่าจะมีกี่ดอกนะครับ ล้างได้อยู่นะครับเพราะว่าฝนบ่ตกใส่แล้ว สองดอกแล้วครับ มีดอกหนึ่งดอกตูมนะครับ ดอกกำลังงามนี่ครับคันได้ดอกแบบนี้โอ้สุดยอดเลย สามดอกเหมือนกันครับผมลุ้นกันไปเลยครับ ดอกตูมนะครับ งามๆครับผม เจอเห็ดระโงกขาวนะครับ ดอกตูม แต่คนสงสัยแล้วนะมันเป็นเห็ดระงากบ่ท่าน เห็ดระงากกันหลายนะครับ แต่ว่าดอกนี้นะครับ 100% นะครับ เป็นเห็ดระโงกขาว โอ้เห็ดระโงกขาวเกิดนะครับ จะเกิดหลายบ่เนาะ ภาวนาว่าให้เกิด อีกรอบนะครับได้เก็บเห็ดระโงกงามนะครับ เดี๋ยวลุ้นชมกันไปเลยครับผม ออกน้อยๆตุ่มก็เอาครับผม ครับผมวันนี้มาเจอเห็ดระโงกนะครับโอ้ ไม่คิดว่าจะออกนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็ได้เห็ดระโงกขาวดอกตูมงามดอกหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ เป็นสัญญาณนะครับ บอกว่า เห็ดระโงกเกิดนะแต่ผมก็บ่มั่นใจมันจะเกิดหลายบ่ เมื่อพอกลุ่มนี้นะก็เลยคิดว่าโอ้มันน่าจะเกิดครับ น่าจะเกิดพอประมาณอยู่ มาลุ้นมาเบิ่งกันไปเลยนะครับ ว่ามันจะหน่อยหลายปานใด นี่เป็นดอกบานนะครับ ดอกตูมก็มี นี่อีกจุดหนึ่งครับ ดอกตูมนะครับ ทางด้านนี้อีกดอกหนึ่งครับ มันมีคนขึ้นมานะครับ ข้างบนนี้เสียงคนอยู่ แต่ก็คงจะมีอยู่นะครับผม ครับผมจุดนี้ได้อยู่7 ดอกนะครับเนี่ย เห็ดระโงกเหลืองนะครับ เมื่อวานนี้บ่ได้มานะครับติดธุระนะครับเข้าจังหวัด มื้อนี้ก็เลยมีโอกาสได้มาก็เลยขึ้นมาเลาะโคกเบิ่งนะครับแต่ว่าเห็ดก็เริ่มบายแต่ว่า เห็ดระโงกเหลืองน่าจะออกนะครับผมเดี๋ยวลุ้นกันไปเลยครับ แจ้งนะครับดอกตูม ก่อนนะครับ สองดอกงามครับผม อันนี้นะอ่อนนะครับ ดอกบาน พอได้อยู่นะครับ อีกจุดหนึ่งครับโอ้ ดอกบานนะครับ เสียดายนะครับขวัญมาแต่เมื่อวานนะครับหรือว่าเมื่อวานขันบ่ติดธุระนะครับ มาเก็บก็จะได้ดอกตูมๆงามนะครับ แต่ว่าถึงจะเป็นดอกบานก็งามอยู่นะครับผม เจออีกดอกนึงครับผม เห็ดระโงกเหลือง หรือว่าเห็ดระโงกเหลืองมันจะออกนะครับเห็ดเครื่องไหว นะครับเพราะว่าก่อนอันนี้มากก็พออายุ6-7 ดอกนะครับอันนี้ดอกตูมเกิดดอกเดียวนะครับ เตรียมกันครับผม เห็ดเพิงนะครับ อีกหนึ่งดอกครับผม เห็ดแป้งนะครับดอกใหญ่ๆงามๆ ดอกงามนะครับผม ดอกหนึ่งครับ นี่ก็เห็ดแป้งนะครับผม บานดอกตูมนะ งามๆครับ อีกดอกหนึ่งครับผม ตื่มกันครับ ดอกบานนะครับเนี่ย มีจิ้มนะครับ ยังใส่ได้อยู่นะครับ บางส่วน แล้วก็ดอกนี้นะครับ ดอกใหญ่ นาแลนะครับ เพื่อตื่มกันครับผม เห็ดกอนะครับ ดอกตูม สองดอกนะครับ ดอกหน่อย ทีหน่อยนะครับ ดอกหนึ่ง นี่เน่านะครับ อายุสองสามดอกนะครับ เรียงกันไปเลยครับผม จุดนะครับผม งามพอใช้ได้อยู่นะครับ พอได้ตื่มกันครับผม อีกดอกหนึ่งครับผม โอ้ นี่ขาหักนะครับ ตื่มกันครับ อีกสามดอกนะครับ ใช้ได้อยู่นะครับผม ตื่มกันครับ ดอกนี้ก็พอได้อยู่นะครับ ดอกงามนะครับ แต่หน้าอ่อนนะครับผม อีกดอกหนึ่ง ตื่มกันครับ เห็ดเผิ้งคามนะครับ นี่ดอกเดียว ปกติเห็ดเผิ้งพวกนี้เกิดเป็นหมู่นะครับ แล้วก็แกงแซ่บนะครับ ดอกเดียวก็เอาครับ เห็ดแป้งนะครับ ดอกหนึ่งตื่มกันครับ สองดอกนะครับ ดอกตูมกับดอกบาน ตื่มกันครับ ครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลานะครับ ที่จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ เพราะว่าใช้ระยะเวลาในการหากะโดนเติบแล้วนะครับ เห็ดก็ได้หลายเติบนะครับ เดี๋ยวจะให้พี่น้องได้เบิ่งในช่วงที่เดินทางไปถึงตีนภูแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ครับผม ตอนนี้เดินทางถึงตีนภูนะครับ ทางที่จะกลับบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้พี่น้องได้เบิ่งผลงานการหาไต่เห็ดนะครับ หาเห็ดในมื้อนี้นะครับ มาตั้งแต่ดึกๆนะครับ จนถึงช่วงเช้านะครับ มื้อนี้ก็ถือว่าได้หลายอยู่นะครับ แต่ว่าเห็ดอาจจะดอกบ่งามนะครับ เพราะว่าก็ได้บอกไปแล้วในคลิปว่ามื้อนี้นะครับ เป็นการเล็มเห็ดนะครับ เพราะว่ามันออกมาโดนแล้วนะครับ เห็ดออกโดนเติบแล้ว ออกมาหลายมื้อแล้วนะครับ แล้วก็ช่วงหลังมาก็เต็มตาซุมื้อนะครับ มื้อนี้ก็เต็มตาคือเก่านะครับ แต่ว่าเป็นเห็ดดอกบ่ค่อยงามนะครับ เห็ดดอกเฒ่าดอกบาน แต่ก็พอล้างได้นะครับ เพราะว่าฝนบ่ตกใส่แล้วนะครับ ฝนขาดช่วงไปได้มื้อหนึ่งแล้วนะครับ บ่มีฝนตกใส่ เห็ดออกมาก็จะอยู่ได้โดนกว่าช่วงที่มีฝนตกใส่นะครับ เพราะว่าถ้าออกมาแบบบานๆจั่งซี้นะครับ ฝนตกใส่ก็เน่าเร็ว แต่ถ้าบ่มีฝนมีแต่แดดนะครับ มันก็จะดอกแข็งนะครับ แล้วก็อยู่ได้โดนนะครับผม ก็ถือว่ามื้อนี้การหาอยู่หากินก็หมานอยู่นะครับ แต่ว่าก็อย่างที่ว่านะครับ เห็ดดอกบ่งาม ได้เห็ดหลากหลายชนิด บ่ว่าจะเป็นเห็ดแป้งนะครับ แป้งนะครับ เห็ดกอ เห็ดเผิ้งคาม เห็ดระโงกขาวก็ได้ดอกหนึ่ง ตุ่มๆงามๆนะครับ แล้วก็เห็ดระโงกเหลืองก็เจ็ดแปดดอกนะครับ ก็ถือว่าได้เห็ดรวมนะครับ ได้หลากหลายชนิด หลากหลายเห็ดนะครับ ก็พออยู่พอกินอยู่ สำหรับการหาอยู่หากินมื้อนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรายการจากช่อง ESAN BANPA STORY นะครับ เบิ่งคลิปจบแล้วฝากเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็อย่าลืมที่จะกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อที่จะได้แจ้งเตือนในคลิปต่อไปของผมครับ ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สุขสำบายดีกับสุขผู้สุขคน บ่เจ็บบ่จนครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองเต็มถุงเต็มทาไปแล้ว สวัสดีครับ